สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่มันเครื่องตัดหญ้าครับมาเข้าหน้างานปั๊บนี่มันบางครั้งน็อตมันหายคุณผู้ชม นี่มันเป็นน็อตแบบนี้ครับน็อตหกเหลี่ยมแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้เราหาไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่าครับน็อตตัวนี้นะเดี๋ยวไปหาใน <laughs> มันต้องบางครั้งเราดูใน Lazada มันดูยากนะครับผู้ชม มันต้องไปดูในร้านในจังหวัดเรานะครับเอาขันตัวนี้ไปเทียบก่อนนะครับ ซื้อมาเยอะๆครับ นี่ผมได้นี่มามันเป็นน็อตนี่ครับ ขันด้วยไขควงครับ ลองใส่เข้าไปดูก่อนครับว่า อันนี้มัน น็อต กันสำหรับ ท่อไอเสียครับ เข้าได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ อพอไหวพอไหว เราหามาได้ครับหนึ่งตัว เอ้าใช้ได้ใช้ได้ เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ